ข้อ สิบแปด รูปวงกลม A มีความยาวรอบรูปทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร มีรัศมีเท่าไหร่ ถ้าโจทย์กำหนดให้ค่าพายมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่ะ ทีนี้ดูนะ เขาถามถูกไหมว่ารูปวงกลม A พี่วาดรูปวงกลมขึ้นมาก่อน ฟึบ มีรัศมีเท่าไหร่ไม่รู้แหละ คือสิ่งที่เขาต้องการถามถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่กำหนดให้สิ่งที่เขาถามมีรัศมีมีค่าเท่ากับ R ก่อนถูกไหม รัศมีมีค่าเท่ากับ R สิ่งที่เขาบอกมาก็คือเส้นรอบรูป เส้น รอบรูปของวงกลมมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โดยมีค่าพาย เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้ ถ้าเราวาดรูปน้องก็จะเข้าใจโจทย์ข้อนั้นได้ง่ายมากขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าพี่เอาอันนี้ไปคิดต่อ พี่ก็บอกว่าการที่น้องจะรู้ว่ารัศมี R ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องก็ต้องรู้วิธีการหาเส้นรอบรูปก่อนเพื่อคิดรัศมีย้อนหลังถูกไหม พี่ว่าน้องหลายคนจำได้อยู่แล้วว่า วิธีการหาเส้นรอบรูปหายังไงนะ สูตรการหาเส้นรอบรูปมีค่าเท่ากับ สอง พาย r นั่นเอง อย่ามีใครตอบว่า พาย r กำลังสองนะ เพราะว่า พาย r กำลังสองคือวิธีการหาพื้นที่ของวงกลมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเส้นรอบรูปของวงกลมเมื่อไหร่สูตรคือ สอง พาย r โดยที่ถ้าเราเอาค่าที่โจทย์ให้มาแทนค่าน้องก็จะได้ว่าเส้นรอบรูปของวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ สอง พาย r ถูกไหม เท่ากับ สอง เอา สอง ไปตัด สอง หนึ่ง สอง ได้เป็น หนึ่งร้อยสิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ เท่ากับ พาย r แต่ว่าโจทย์กำหนดให้พายซึ่งเป็นค่าคงที่เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากรู้ว่ารัศมีมีค่าเท่าไหร่ น้องทำยังไงเอ่ย น้องก็ย้ายข้างถูกไหม เศษส่วนอันนี้คูณอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะย้ายข้างก็ต้องเปลี่ยนคูณเป็นหาร เศษส่วนเปลี่ยนคูณเป็นหารก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นคูณด้วย เจ็ด ส่วน ยี่สิบสอง นั่นเอง จะหารัศมีทำยังไงต่อตัดกันซิ มีเลขอะไรตัดกันได้ เอา สิบเอ็ด หาร สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด ใส่ ศูนย์ สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ก็จะได้ว่า เจ็ด คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบห้า เซนติเมตร นั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ว่า อ๋อ ถ้าเราแก้สมการย้อนกลับเนี่ยนะ เราจะได้รัศมีของวงกลมนี้ ก็คือค่า r เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า เซนติเมตร นั่นเอง แล้วถ้าน้องเอารัศมีอันเนี้ยไปหาค่าเส้นรอบรูปตามสูตรสองพาย r น้องก็จะได้ออกมาว่าเป็นเส้นรอบรูปคือ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นสรุปวงกลมวงนี้มีรัศมีเท่ากับ สามสิบห้า เซนติเมตร จากการคิดย้อนกลับของสูตรเส้นรอบรูปสองพาย r นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบห้า เซนนะคะ